Dai ไดอาน่ารับตกใจกติกาการจ้างงานถูกคนในวงการถามว่ามีเงินใช้ไหม Dai ไดอาน่ารับตกใจกติกาการจ้างงานปัจจุบันต้องมียอดฟอลถึง ห้าแสน ถึงจะถูกจ้างลั่นตัวเองถึงไม่ดังแต่งานไม่ขาดมือ เป็นอีกหนึ่งพิธีกรสาวสวยสำหรับ Dai ไดอาน่าพิธีกรชื่อดังที่อยู่ในวงการบันเทิงอย่างยาวนานก็ยังต้องปรับตัวอยู่เรื่อยๆในการทำอาชีพนี้และล่าสุดทำเอาพิธีกรสาว Dai ไดอาน่าต้องตกใจเพราะกติกาการจ้างงานคนดังๆเปลี่ยนไปแถมเจ้าตัวยังถูกคนในวงการมาถามว่ามีเงินใช้ไหม ล่าสุดพิธีกรสาวสวย Dai ไดอาน่าได้มาร่วมงานฟินิสร่วมกับ เค ที ซี จัดกิจกรรม อะไรฟินบินได้ พร้อมเปิดใจสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องการจ้างงานพิธีกรในยุคโซเชียลครองเมืองซึ่งทาง Dai ไดอาน่าพิธีการสาวได้เผยกับเราว่าการจ้างงานในปัจจุบันนี้ มีกติกาว่าพิธีกรต้องมีผู้ติดตาม ถึง ห้าแสน หรือมากกว่านั้น ถ้าน้อยกว่านั้นทางลูกค้าเขาก็ไม่จ้าง ซึ่งทาง Dai ไดอาน่ายังได้บอกอีกว่าทาง organize ได้โทรมาสอบถามเรื่องยอดฟอลเหมือนกันพอบอกไปว่ายอดฟอลมีไม่ถึง สามถึงสี่ แสนทาง organize ก็ได้ขอโทษเพราะลูกค้าจะเอาเฉพาะคนที่มียอดฟอลห้าแสนหรือมากกว่านั้นเท่านั้นซึ่งทางเธอเองก็บอกว่าไม่เป็นไร ทั้งนี้ Dai ไดอาน่ายอมรับว่าตกใจเมื่อได้ยินครั้งแรกแต่เผอิญว่า organizer ที่โทรมาบอกแบบนี้ไม่ใช่คนแรกเขาเป็นคนที่สามส่วนสองคนแรกที่โทรมาคนแรกเป็นคนฮ่องกงอีกคนเป็นคนสิงคโปร์เขาก็ใช้กติกานี้เหมือนกันเรียกว่าเป็นกติกาสากลเลยและสมัยนี้เขาไม่ดูโปรไฟล์ประสบการณ์ต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคใหม่การซื้อสื่อมันเป็นแพ็กเกจรวมกัน ถึงแม้กติกาการจ้างงานจะเปลี่ยนไปแต่ Dai ไดอาน่า งานไม่เคยขาดมือเงินเข้าตลอดไม่ใช่เพียงแค่งานพิธีกรงานสื่ออย่างเดียวยังมีงานอื่นๆอีกที่ไม่ได้อยู่ในสื่อซึ่งทาง Dai ไดอาน่าเผยกับสื่อว่าอีกว่าถูกคนในวงการถามว่ามีเงินใช้ไหมแต่ก็ไม่ได้ตกใจคิดว่าเขาเป็นห่วงเราพร้อมยังตอบติดตลกอีกว่าตัวเธอเองไม่มีขาขึ้นขาลงมีแต่ขาใหญ่กับขาเล็กหัวเราะ